โอเคครับเพื่อนๆก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเนาะโอ้โหก็เราจะไปติดไฟกันนะก็เดี๋ยวเราจะมาแกะ ตัวกล่องไฟแล้วกันเพราะว่าตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายนะครับผมในช่วงแกะกล่องเนาะแต่ว่าคือเวลาเราสั่งซื้อของเนาะเราก็ต้องเช็คสินค้าก่อนเนาะเขาก็ต้องให้เราถ่าย วิดีโอก่อนนะครับว่า สินค้าเนี่ยมันได้มาครบถ้วนไหมมันได้มาจริงหรือเปล่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปยาวๆผมอาจจะเร่งภาพนะครับในช่วงนี้อาจจะเป็น ฟังเสียงผมอาจจะเป็นเสียงแหลมๆเนาะโอเค มันคลิปเรามันจะได้ไม่ยาวเนาะ โอเคอันนี้นะครับร้านค้าครับผมแกะให้คุณสดๆเลยครับผม โอเค นี่โอเคถึงนี้เราแกะด้านไหนดี ด้านนี้แล้วกัน คุณร้านค้าครับ โอเค โอ้ ผมเคย เหมือนถ่ายคลิปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมยังไม่ได้ไปเช็คเนาะก็โอเคไฟ XPANDER นะครับผมนี่นะเปิดเลย ไฟเหมือนเป็นรูปตัว C นะครับดูว่าเรามีอะไรบ้าง ก็คือจะมี ตัวไฟแล้วก็เฮ้ยทำไมรอบนี้มีอันนี้มาด้วยนะรอบที่เราไม่มีนะ โอเคสองข้างนะครับ โอเคครบถ้วนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปติดกันมันจะเป็นรูปตัวเหมือนคล้ายๆกับตัว C ครับผม เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมโอเคสองข้างเนาะ ผมซื้อมาในราคาประมาณนะครับผมจำไม่แน่ใจก็คือเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ประมาณ 1,700 กว่าบาทนะครับรวมส่งแล้วก็คือประมาณ 1,800 กว่าบาทนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะขับรถไปติดที่ร้านกันเพราะว่าเราไม่สามารถติดเองได้นะครับผมแล้วก็ผมเคยใช้มาแล้วเนาะตัวเนี้ยมันดีมากแต่ว่าผมใช้มาประมาณเกือบ2 ปีเนาะตั้งแต่รถออกมาเลยผมก็ติดเลยมันเสียนะครับด้านขวาเนาะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูไม่รู้มันจะติดหรือเปล่าเพื่อนๆเห็นไหมตัว C ตัวนี้นะครับมันไม่ติดเนาะ นี่ครึ่งนี้ตรงล่างนี่ไม่ติดมันติดแค่ด้านบนเนาะ มันจะติดบ้างไม่ติดบ้างเนี่ยเห็นไหมเวลาตกหลุมทีมก็ติด เนี่ยเห็นไหมหลอดไม่ขาด แต่ถ้ามันเต็มๆมันจะเป็นแบบนี้ มันเป็นกลางวันอะกล้องถ่ายเห็นเปล่านี่มันเป็นแสงไฟอยู่นะครับ โอเค ผมมีไฟตัวนี้ด้วยนะโอเค เอาไปให้ร้านติดกันนะครับผม ค่าติดที่ผมติดร้านนี้ประจำก็คือถ้าเป็นงานนอกก็คือ500นะครับครั้งละ500โอเค เพื่อนๆผมก็ไปติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูไฟนะครับเดี๋ยวเราดูอันตัวนี้ก่อนเพราะว่าผมให้ร้านเขาติดตั้งมาให้เพิ่มนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือผมซื้อมาเพิ่มก็คือจะเป็น ที่ชาร์จแบตในรถนะครับผมหรือว่าเป็นขั้วเนาะเอามาเสริมเนาะเดี๋ยวให้ดูอธิบายไม่ถูก ครับเห็นไหมเห็นไฟไหมสีฟ้า นี่ผมซื้อมาประมาณ340 บาทนะครับไอตัวเนี้ย เป็นแบบมีไฟด้วยนะก็คือมีตัวเลขโชว์โวลต์เนาะ เห็นไหม เราชาร์จแบตในรถนะครับมันไม่มีมาให้เนาะสำหรับ XPANDER ปี 2019 นะครับผม รถของผมเนาะรุ่นนี้แล้วก็ผมให้ร้าน เพิ่มไอตัวนี้เข้าไปครับผม ก็คือมันจะเป็นที่เสียบบุหรี่เนาะแล้วก็แต่ว่ามันจะใส่ไอตัวกล้องรถยนต์เนาะเดี๋ยวผมไปดู นี่ ทีนี้ผมก็คือ ให้เขาต่อตรงเข้าไปเลยครับผม ก็คือว่าเราเดินสายเก็บสาย ผมเก็บสายเรียบร้อยแล้วครับ ปกติสายมันจะเข้ามาตรงนี้ แล้วก็โค้งมาแล้วก็มีปลั๊กเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ ผมให้เขาออกให้เรียบร้อย แล้วก็ปลั๊กต่อตรงอยู่ด้านในกล่องเรียบร้อยแล้วครับผม ปลั๊กนี้ผมให้ร้านเขาคิด250 บาทนะครับ ผมไม่รู้ว่าถูกหรือแพงแต่คือผมเห็นโอเคสายจะได้ไม่เกะกะเนาะแล้วก็ใส่ปลั๊กที่ชาร์จเพิ่มนะครับผมก็สวยดีนะ ตอนกลางคืนก็คงจะสวยกว่านี้ครับ มีตัวเลขไฟโวลต์บอกนะครับผม ผมบอกพิกัดร้านละกันเพราะร้านนี้ผมชอบครับ ผมไปประจำก็คือจะเป็นอประดับยนต์นะครับผม ประดับยนต์โคราชนะครับผมโอเค ตามหมุดตาม GPS ไปเลยนะร้านนี้ทำดีผมชอบมากเลยเขาเก็บสายไฟให้ดีเก็บงานดีครับงานละเอียด ดูก็คือขนาดสายอย่างเงี้ยเขายังเก็บ มีสายข้อมาพันให้เพิ่ม แล้วก็สายหรือว่าอุปกรณ์ไฟอะไรที่เราต่อเพิ่มอ่ะเขาจะมีตัวพันสายแล้วก็เดินสายเก็บสายเรียบร้อยครับผม บางร้านก็คือบางร้านนะผมว่าบางร้านนะก็คือใส่เข้าไปให้แค่พอมันติดคอยให้มันเสร็จอ่ะแต่ว่าอันนี้คือเขาเก็บสายให้ดีผมชอบครับ แล้วก็ผมจะสั่งอะไรหรือว่าผมจะทำอะไรคือเขาตามใจผมอะเขาทำให้ได้เลยโอเคนะครับ ครับร้านที่ผมแนะนำไปก็คือจะอยู่ที่โคราชนะครับหรือว่านครราชสีมาเนาะที่ผมแนะนำไปเนาะก็คือเผื่อใครอยู่แถวนี้ก็คือโอเคผมไปร้านเขาบ่อยโอเคครับเขาทำดีมากโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฟด้านหน้ารถกันนะโอเคนะครับ จะเป็นเวลากลางคืนเนาะ โอเค เดี๋ยวผมกดโฟกัสให้ดู อันนี้จะเป็นไฟธรรมดานะครับผมต่อตรงให้มันเมื่อสตาร์ทรถนะครับก็คือไฟมันติดมาเลยนะครับผมตอนกลางวันไฟด้านบนนะครับจะไม่ค่อยเห็นแสงแต่ตอนกลางวันก็คือไฟด้านล่างที่เราไปติดกันมาจะสว่างมาก โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปดูใกล้ๆ จะเป็นประมาณนี้นะ ได้ยินเสียงผมไหมเพราะว่าอาจจะได้ยินเสียงรถสวยไหมเพื่อนๆนี่ จะเป็นแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวให้ดู นี่เดี๋ยวซูมให้ดูกัน นี่ มันจะเป็นรูปเหมือนตัว C นะครับ C กลับด้านเนาะ ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่ อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับ นี่จะเป็นฉุกเฉินคู่นะครับ เปิดเต็มแบบเต็มสูตรนะครับ ไฟหรี่ด้วยเนาะไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับผม เปิดไฟหน้าด้วย อันนี้แบบไกลๆเนาะ ลืมให้ดู อะไรนะที่ชาร์จแบตนะครับผมตอนกลางคืนเนาะ ไฟจะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมอุ้ย เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ โอเคนี่ดูจากในรถเนี่ยเดี๋ยวกล้องไม่จับโฟกัสนี่ โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ